เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เหรียญมีมสุดกาวนะครับกับ Memeindex เหรียญมีมที่รวบรวมนะครับในส่วนของตัวเหรียญมีมอื่นๆนะออกมาเป็นในรูปแบบของ pattern กราฟ Index ที่เราสามารถดูได้อย่างง่าย และสามารถเทรดตามได้เลยครับผมแต่ว่าการเทรดเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับต้องมีการวิเคราะห์หรือว่าการดูต่างๆนะซึ่ง ในตัวแคมเปญนี้ครับเขาก็จะมีการรวบรวมกราฟนะครับที่เราสามารถติดตามได้รวดเร็ว แล้วก็สามารถดูนะครับในส่วนของภาพรวมของตลาดได้ด้วยนะมันก็จะมีเป็นแบ่งแยกไปนะครับเป็นแต่ละดัชนีครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Market Cap นะเราก็สามารถดูได้นะครับในส่วนของ cap ของเขาว่า มันมีเท่าไหร่หรือว่ากำลังเป็นกระแสสำหรับเหรียญมีมที่มีการเปิดตัวแล้วก็กำลังดังนะครับหรือว่าราคากำลังพุ่งขึ้นมานะมันก็จะมีการแนะนำซึ่งเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับผม แต่ก็ต้องรอเขาเปิดตัวอีกทีหนึ่งเนาะในส่วนของการซื้อนะครับเราสามารถทำการซื้อเป็น BNB หรือว่าจะซื้อเป็น Ethereum ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเราจะซื้อนะครับเพื่อเดิมพันนะครับเราต้องกดตรงนี้นะครับนี่ คือมันจะแบ่งแยกกันนะครับถ้าเราซื้อเพื่อเดิมพันเนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่ข้างหน้าเลยมันจะมีให้เลือกระหว่างซื้อแบบ staking กับซื้อแบบเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าซื้อสำหรับ staking เนี่ยเราจะใช้เป็น Ethereum นะครับแต่ว่าถ้าซื้อแบบถือเราสามารถใช้ BNB หรือ BSC นั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของการตรวจสอบนะครับก็มีการผ่าน audit อะไรเรียบร้อยแล้ว แผนงานในส่วนของ White Paper เราสามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ก็คือตัวโปรเจกต์นี้นะครับจะเป็นการรวบรวมนะครับในส่วนของตัวกราฟต่างๆที่เป็นดัชนีที่ทำให้ผู้เข้ามาเทรดนะครับสามารถดูได้ง่ายขึ้นในส่วนของการรวบรวมเหรียญมีมระดับโลกเข้ามาไว้ในตัวดัชนีเดียวกันนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว เหรียญนะครับที่เราจะใช้งานเนี่ยมันก็จะมี use case ด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีเห็นไหมครับเขาก็จะมีการรองรับในส่วนของ พวกหน้าตากราฟเครื่องมือการใช้ในการเทรดต่างๆที่จะรองรับในอนาคตนะครับ แล้วก็มีการกำกับดูแล วิธีการซื้อก็อย่างที่แอดแนะนำไปนะครับอันนี้จะเป็น Tokenomics ก็คือจะแบ่งเป็น Pre-sale 15% เดิมพัน 25 แล้วก็การตลาด 20 นะครับ รางวัลและรางวัลให้กับชุมชนนะครับ 20 แล้วก็คลังแล้วก็การควบคุมเนี่ยอยู่ที่ 20% ในส่วนของแผนงานนะ จากที่เราดูเนี่ยถ้าจะเปิดในส่วนของการ launch เหรียญเนี่ยแอดมองว่าน่าจะอยู่ในช่วงของเฟส 4 นะครับก็น่าจะประมาณสิ้นปีหรือไม่ก็อาจจะปีหน้านี้นะ แต่ก็อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้ครับไม่แน่นะแต่ตอนนี้เนี่ยคือมันได้ประมาณล้านกว่าเนาะ อันนี้ก็สามารถดูคำถามนะครับ Q&A ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ตัว X เลยนะครับ ซึ่งใน X เนี่ยก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ ว่าจะมีการ list เหรียญที่ไหนบ้าง หรือว่ามีการ launch ที่ไหนนะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผม ในส่วนของตัวราคานะครับ ก็จะมีราคาอยู่ ราคาเนี่ยอยู่ที่อยู่ 0.014 นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะ แพงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงใน Ethereum เนาะ มันก็เป็นเรื่องของปกตินะครับ ที่ราคาเหรียญเนี่ยจะขึ้นมาขนาดนี้เลยนะครับผม หมายถึงว่าตัว supply เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแบบพวก มีมที่เล่นแบบบน Solana ที่แบบ0จุดแบบ0เยอะๆอ่ะ เวลามันจะ moon มา1เหรียญเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าแอดมองว่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสลุ้นเนาะ ถ้าต้องการสัก10,000เหรียญเนี่ยก็จัดไปสักเท่าไหร่10,000เหรียญ ก็ตีไปเลย150เหรียญ100 200เหรียญอะตีไปเลย200เหรียญจบๆนี่ ถ้าเกิดว่าขึ้นไป1เหรียญเนี่ยก็จะได้อยู่ 13,000เลยนะครับ ก็คิดง่ายๆครับ200เหรียญซื้อไปปุ๊บ สมมุติว่าได้ครึ่งเดียวนะครับ ก็โอ้โห ถ้าคือขึ้นหลัก 5-6 พันนี่ก็คือแบบโคตรกำไรแล้วครับ <laughs> คือไม่ต้องคิดอะไรมากอะคือ Ethereum อะถ้าสมมุติว่ามันเปิดระดมสัก3รอบเนี่ยแอดว่าโอ้โหแบบไม่อยากคิดเลยอ่ะหยอดไว้สัก200แล้วกันกำลังดีนะครับ200แอดมองว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าหยอดไว้แบบ50เหรียญขำๆเนี่ยโห 3,000 มันก็ น้อยไปเนาะ สัก200นี่กำลังดีนะครับ ก็เสี่ยงได้อยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนของกำไรนะครับ ที่ซิ่งจากเหรียญแล้วก็จากเกมมานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นทุนเลยเนี่ยแอดมองว่าก็ประมาณ100เหรียญก็ได้นะครับ หรือ50เหรียญก็ได้ ก็พอเห็นน้ำอยู่ แต่เอาจริงๆนะสัก100เหรียญก็น่าจะโอเคกว่าเนาะ150ก็ได้ ก็ลองดูนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ลงทุนลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ก็จัดกันได้นะครับ เป็นหวยเพื่อลุ้นมูลไปด้วยกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่อยาก staking อย่าลืมนะครับ ต้องซื้อเป็นฝั่งของ Ethereum นะครับ ถึงจะสามารถซื้อได้นะ โอเค แล้วก็สามารถถอนได้ตลอด แล้วก็จะมี APY อยู่ที่นี่ครับ 1,394% ซึ่งมันเยอะมากๆเลย เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยเพิ่งเปิดนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้ามาทำการซื้อขายแล้วก็ ซื้อหากันได้นะครับ ตอนนี้ซื้อแต่ยังขายไม่ได้ครับ ซื้อมา staking ก่อนก็ได้เนาะ